มาตราหนึ่งในประมวลกฎหมายนี้วงเล็บหนึ่งโดยทุจริตหมายความว่าเพื่อสแสวงหาประโยชน์ที่มีควรได้โดยชอบด้วยกฎหมายสำหรับตนเองหรือผู้อื่นวงเล็บสองทางสาธารณะหมายความว่าทางบกหรือทางน้ำสำหรับประชาชนใช้ในการจราจรและให้หมายความรวมถึงทางรถไฟ และทางรถรางที่มีรถเดินสำหรับประชาชนโดยสารด้วยวงเล็บ3สาธารณสถานหมายความว่าสถานที่ใดๆซึ่งประชาชนมีความชอบธรรมที่จะเข้าไปได้วงเล็บ4เคหสถานหมายความว่าที่ซึ่งใช้เป็นที่อยู่อาศัยเช่น,เร,นเรือนโรงเรือหรือแพซึ่งคนอยู่อาศัย และให้หมายความรวมถึงบริเวณที่ซึ่งใช้เป็นที่อยู่อาศัยนั้นด้วยจะมีรั้วล้อมหรือไม่ก็ตามวงเล็บ 5. อาวุธ5อาวุธหมายความรวมถึงสิ่งที่ไม่เป็นอาวุธโดยสภาพแต่ซึ่งได้ใช้หรือเจตนาใช้ประทุษร้ายร่างกายอันถึงอันตรายสาหัสอย่างอาวุธวงเล็บ6 ใช้กาลังประทุสลล้หมายความว่าทําการประทุสไลยแก่กายหรือจิตใจของบุคคลไม่ว่าจะทําด้วยใช้แรงกายภาพหรือด้วยวิธีอื่นใดและให้หมายความรวมถึงการกระทําใดๆซึ่งเป็นเหตุให้บุคคลหนึ่งคนใดอยู่ในสภาวะที่ไม่สามารถกัดขืนได้ไม่ว่าจะใช้ยาทำให้มึนเมาสะกดจิตหรือใช้วิธีอื่นคล้ายคลึงกัน องเล็บ7เอกสารหมายความว่ากระดาษหรือวัตถุอื่นใดซึ่งได้ทำให้ปรากฏความหมายด้วยตัวอักษรตัวเลขผังหรือแผนแบบอย่างอื่นจะเป็นโดยวิธีการพิมพ์ถ่ายภาพหรือวิธีอื่นอันเป็นหลักฐานแห่งความหมายนั้นเอกสารวงเล็บ8เอกสารราชการหมายความว่าเอกสารซึ่งเจ้าพนักงานได้ทำขึ้นหรือรับรองในหน้าที่และให้หมายความรวมไปถึง สำเนาเอกสารนั้นๆที่เจ้าพนักงานได้รับรองในหน้าที่ด้วยวงเล็บ9เอกสารสิทธิ์หมายความว่าเอกสารที่เป็นหลักฐานแห่งการก่อเปลี่ยนแปลงโอนสะงวนหรือระงรับซึ่งสิทธิ์วงเล็บ10ลายมือชื่อหมายความรวมถึงลายพิมพ์นิ้วมือและเครื่องหมายซึ่งบุคคลลงไว้แทนลายมือชื่อของตน วงเล็บ11กลางคืนหมายความว่าเวลาระหว่างพระอาทิตย์ตกและพระอาทิตย์ขึ้นวงเล็บ12คุมขังหมายความว่าคุมตัวควบคุมขังกักขังหรือจำคุกวงเล็บ13าค่าไถ่หมายความว่าทรัพย์สินหรือประโยชน์ที่เรียกเอาหรือให้เพื่อแลกเปลี่ยนสริภาพของผู้ถูกเอาตัวไป ผู้ถูกหนวงเหนียวหรือผู้ถูกกักขังวงเล็บสิบหกเจ้าพนักง,งานหมายความว่าบุคคลซึ่งกฎหมายบัญญัติว่าเป็นเจ้าพนักง,งานหรือได้รับแต่งตั้งตามกฎหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ราชการไม่ว่าเป็นประจำหรือครั้งคราวและไม่ว่าจะได้รับค่าตอบแทนหรือไม่ วงเล็บ18กระทำชำเรา18กระทำชำเราหมายความว่ากระทำเพื่อสนองความใคร่ของผู้ถูกกระทำโดยการใช้อวัยวะเพศของผู้ถูกกระทำล่วงล้ำอวัยวะเพศอวัยวะเพศทวารหนักหรือช่องปากของผู้อื่น